วันนี้วันเด็กเอย่ามาเลี้ยง animal ค่ะ ป้อนไปป้อนมาจะหมด ผักบุ้งสองกิโลแล้วค่ะ เอย่าชอบ animal มาก วันนี้วันเด็กเอย่าใจดี มาแจก vegetable ให้ชี <laughs> ไม่เป็นไรลูก มาเรียกคนเก่ง
ให้ตัวเล็กบ้าง
ให้ตัวเล็กบ้าง เก่งมากค่ะ
หนูอยากป้อนตรงนี้อ่ะ โอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
<laughs> เสียงเขาดุกันนิดหน่อยลูก
แม่คะร้องอ่ะ
อืม ลอง ลองให้ตัวนี้กินดูสิลูก
ใครคะไม่กินน่ะแม่
เขาอาจจะฉุนกลิ่นมันหรือเปล่า
หนูอยากไปเอา
อย่าดู animal ด้วยนะ มาดู animal ด้วยนะ อย่ามัวแต่กินไอศกรีมอย่างเดียว จะได้เห็นว่ามี animal อะไรบ้าง โอเคไหม เนี่ยย่าตรงนี้มีม้าลายนะ
เหม็นอะไรอ่ะ
ม้าลาย
มาอะไร
อ่ะ อ่ะ มันจะกินแครอทไหมฮะ มันกินแครอทไหมลูก เออไปหนูเดินไปใกล้ๆเห็นไหมยายยังส่งให้เขาเลยเขาไม่กัดหรอกลูกเขาไม่กัด เออ อย่างนั้นแหละอุ้ยย่าเก่งเอาลูกเอา อ่ะส่งส่งให้เขา
แม่หนูอยากว่าให้อะไรกัน
อ่ะ
โอ๊ย
น่ะน่ะเอาเขาหิวน่ะ
หนูอยากป้อนผักอ่ะ
ก็นี่ไงผัก หรือจะเอาถั่วอ่ะ
เอาผัก
นี่ก็นี่ไงผัก
ผักบุ้งลูก อันนี้เขาเรียกว่าผักบุ้งนะลูกนะ น้องเอย่าป้อนผักบุ้งนะลูก
เร็วๆเขาหิวลูกเขาหิวแล้ว
มันเหม็นน่ะ
อ่ะให้น้องเอย่าป้อนบ้าง ให้น้องเอญ่าป้อน
ทำไมมันเหม็น
เขาไม่กินแล้วเขาอยากกินแครอทหรือเปล่า
บ้าง
อ่ะหนูลองเอาแครอทให้เขาสิ
หนูอยากเอาแครอทชิ้นหน่อย
เอาเอาชิ้นใหญ่มือจะได้ไม่โดนน้ำลาย
มัน เข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆ น่ะเขากินแครอทลูกหนูเดินเข้าไปสิเขาไม่ถึง
อ้า ยาย
มันไม่ถึงเข้าไปอีก
โอ้ย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
อ๋อเขาเบื่อผักบุ้งแล้วลูกเขาจะกินแครอทแล้วทีนี้ หนูดูหนูหนูดูนะเอย่าดู
ป้อนป้อนเขาเป็นดีๆลูก
นี่ไงมาทางนี้ลูก
วันนี้พี่เอย่ามาเลี้ยง animal นะคะที่โรงเรียน มีผักบุ้งแครอทแล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ เอย่าชอบมาเลี้ยง animal ที่โรงเรียนมากๆเลย มาทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆ อ่ะโอ้ร้องเพลงด้วยนะคะ พี่ย่าเขาก็ร้องเพลงด้วยพี่ย่าพี่ย่าไม่โยนลูกรัก ป้อนเขาเป็นดีๆลูกป้อนเขาเป็นดี
โอ้ยทำไมเขา
อ่ะ
ทำไมเขาวามาสองตัวเลยอ่ะ
เขาเขาหิวมากไงลูก เขาขอกินด้วย เขาบอก my friend ว่าแบ่งฉันด้วยนะ
ทำไมเขาแลบลิ้นดังหยับ
เออเขาอยากกินเขาอยากกิน
หยับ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 
ตัวนี้ดื้อมากเลยนะคะเพื่อนๆ รีบมากเลยดูสิปีนขึ้นมาวันนี้แล้วเนี่ย โอ้ยอย่าปีนสิ อย่าปีนสิเอียไปป้อนตัวที่อยู่ข้างล่างดีกว่าลูก ถ้าเขาปีนมันจะอันตราย เพราะว่าเราจะเอื้อมไม่ถึง
แต่เราชอบค่ะ
ค่ะลูก เก่งจังเลย เอียทำทำบุญกับ animal นะคะวันนี้ โอ้โห สาธุ เขาสูงเกินไปป้อนป้อนตัวล่างลูก
ไม่ถึงไม่ถึงอ่ะ
เขาสูงเกินไป ป้อนตัวล่างนะคะ ป้อนตัวข้างล่าง อาคีอาคีอา อาคีอาคีอา อาคีอาคีอาอะไรคาตาคีอาคีอา <laughs> อ่ะป้อนเข้าไปสิ เดินเข้าไปนิดหน่อย เดินเข้าไปหาเขานิดหน่อยนะ โอเค
น้องพี่ย่าซื้อมาเยอะ
เยอะแยะสองใจคน เดี๋ยวให้พ่อพ่อให้ด้วยอ่ะพ่อพ่อให้ เออ พี่ยาก็ให้เย้ แม่แม่ให้ด้วยอันมา มันก็หอมดีนะ <laughs> พ่อพ่อพ่อให้อันใหญ่เลยเหรอ เอ้ย
ป๊าป๊าจะเอาอันไหนเดี๋ยวป๊าเขาเดี๋ยวป๊าเขาติดคอ
อ่ะพี่ย่าป้อนสิลูก ป้อนกับยาย อ๋อไม่ต้องหัก ถ้าหนูหักขึ้นมันก็จะสั้นไง แล้วมันก็จะใกล้มือหนูและหนูก็จะ ไอ้ไอ้นี่ไงโดนโดนเวลาเขาหายใจแล้วหนูก็จะหยือไงลูก เออเอายาวๆอ่ะแหละลูก
คอมันเล็ก
ป้อนตัวอื่นบ้างสิลูก ให้ให้ตัวอื่นกินบ้าง เขามีเป็น family เลยนะ มีป๊าป๊าแม่แม่แล้วก็มีเอย่าเลยนะ เอย่าเห็นไหมตัวที่เป็น baby อะลูก เหมือนเอย่าเลย เขาหิวเหมือนเอย่าเลย
หนูอะไร
พี่ย่าเอาป้อนเขาสิลูก โอ้เขาบอกเอย่า
โยนโยนเข้าไปให้หน่อยโยนเข้าไปให้เขาหน่อยอ่ะหนูโยนโยนข้ามกำแพงไป
ไม่ถ้าโยนเขาจะไม่กินนะแม่ ถ้าถ้าโยนเขาจะไม่กินนะยายต้องป้อน
ในตัวอื่นหรอตัว
ใช่
อู้อย่าร้อน
อ๋อเขาเป็นฉี่เล่นเหรอลูก พี่ย่าป้อนดีกว่ายายาเอาถั่วฝักยาวให้พี่ย่าดีกว่า
นี่หน้าตาเขาก็เอามาให้เหมือนกันแครอทหรืออะไร
น่าจะใช่นะ แต่ว่าเป็นเปลือกน่ะ อ้าวเขาวิ่งหนี <laughs> ไอ้ยารีบป้อนเร็วเดี๋ยวเขาวิ่งหนีเรา ไม่ใช่ หลอกล่อเขาไว้
เอาละ พวกนั้นกินได้
อ่านี่ไงมากินแล้วมากินแล้ว เอออย่าเพิ่งไปพี่ยาป้อนอยู่
โอ้อยู่คนเดียวได้กินเยอะเลยนะ
เออใช่ กินเยอะๆเลยนะ my friend
โอ้ไปกินเออ
พี่ยาป้อนเยอะเลยเนี่ย พี่ยาเอาหาเอาอาหารมาเยอะเลย
หนูเอามาหนูเอามาเยอะดีกว่า
ใช่เนาะ
คุณตาไม่เอามาเยอะหรอก
เออ
คุณตาเอามากันเดียว
ใช่
หนูมีเยอะดี
เออ มาอีกแล้วจ้า มาทำบุญทำทานกษัตริย์อีกแล้วจ้า
สองตัวนี่กินหมดซะละมั้งนี่เรียกตัวอื่นมาหน่อย
มีสวนสัตว์อยู่ในโรงเรียนมาได้ทุกวี่ทุกวัน
เออ
<laughs> หมดผักเท่าไหร่ช่างมันขอให้ได้มาทำบุญนะจ๊ะ สวนสัตว์โรงเรียนเอย่าจ้า มาอีกแล้วจ้า มาจนชีพแกะจำได้ เอย่า <laughs>
ตัวเอาใหญ่ๆให้ อ้วนๆ
เออกินเยอะๆจะได้ตัวใหญ่อ้วนๆเหมือนพี่เอย่านะว้าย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 เขาจะมาหาแม่เขานึกว่าแม่มีอาหารนู้นอาหารอยู่ที่พี่เอย่าหมดเลย
ไหนๆมาแล้วลูกเอาไปเข้ามา ไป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  เดินเข้าไปใกล้ๆหน่อยมันไม่ออกมาหรอก
อาหารอยู่ที่พี่ย่าหมดเลย animal เอ้ย
อันนี้เอาแครอทให้เขา
ไปหาพี่ย่ากันเลย
อุ้ยเคี้ยวดังกรอบๆเลย
เอย่าต้องกินผักเก่งเหมือนเขานะเนี่ย
อ่าหนูเอาแครอทให้
จะได้แข็งแรงเหมือนเขานะลูกนะ
น่ะน่ะมาอีกแล้วลูก
โว้ย